สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เอาต้อนรับสมาชิกใหม่ครับ อีกหนึ่งคัน สาวนัดดัมซิ่งครับ อันนี้เขาเคยอยู่กับทีมงาน บุญรอดนะ วันนี้ มาอยู่กับทีมงานเราหนึ่งคันครับ ว่าทีมงานบุญรอด เยอะแล้ว <laughs> อ่ะเดี๋ยวดูผู้หญิงเขาถอยหน่อยสิ ว่าเป็นยังไงครับ อย่าให้ตกทางเด้อ โอ้ทางเรียบเลยอะ เบียดทางนี้ไว้เบียดฝั่งนี้ไว้ เบียดขวาเบียดซ้ายคนขับ เบียดขวาคนโบก <laughs> ไปถอยไปถอยยาวๆ ถอยไปเลยถอยไปเลย ฝีมือนะผู้หญิงอ่ะ อันนี้ออกมาจากอู่อินตันกันยางครับ พ่อ เดี๋ยวจม อ้าว สาวนัดดำซิ่งครับ คัน เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ น่าจะเสียงแอร์นะ เฮ้ยเสียงสายพาน ไปเลยไปเลย ลง โอ้ใช้ยางเรเดียนนี่ว่า ใช้ยางเรเดียนเลยนะ ยางเขาประมาณนี้ครับ เรเดียนครับ อ้าว เทลาดเด้อ เดินหน้ามาเลย เดินหน้ามา อีก ลง ต้องทำทางกว้างๆนะครับช่วงตีโค้ง ในต้นกระท้อนครับ แวบไปนู่น เออ นั่นแหละ มาแล้วครับ มิมล้อเหล็ก Channel มาจากคูโบต้า <laughs> เอ้ย ให้เขาไปก่อน เอาไปเลย เอาไปเลย ไป ยาวไป ยาวไป ยาวไปนู่นเลย อย่าแอบทางนี้ แอบทางนี้ แอบฝั่งนี้ ไป ไป ไปเลย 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 ยาว ยาว ยาวไป ยาวไป ไม่ได้วะ <laughs> จก กระจก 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 ไปเลย เอ้ย ผิดข้าง ก็อยู่ฝั่งนี้วะ ว่า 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 ตามเลย อยู่ฝั่งนี้ดิ ไป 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 ไปอีก ไปอีก พอ เดี๋ยวต้องเคาะ อันนี้ต้องเคาะครับ ดำได้แล้ว เข้าใจครับ เดี๋ยวปูให้